สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะย้ายต้นไม้ ย้ายต้นไม้ไม้ด่าง เพราะว่าเอาไว้ในบ้าน รู้สึกมันอบอบร้อนร้อนๆใบมันก็เลยไหม้นะคะ เราก็เลยย้ายเปลี่ยนพื้นที่ นี่ก็จะมีต้นอีพินะคะ แล้วก็จะมีพาราโซต้นอีพิต้นใบเล็กใบใหญ่นะคะ นี่ก็เลยมาด่างขาวมันจะไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ปนาญี่ปุ่น นี่ กุ้งด่างมันเริ่มไหม้นะคะ เราก็เลยต้องย้าย แล้วก็จะมีต้นหูช้างด่างเหลือง เศรษฐีใหม่นะคะ แล้วก็จะมีต้นภูปิ้นเซตแล้วก็จะมีไม่แน่ใจชื่อ รู้สึกว่าเป็นพิงพิงสักอย่าง นี่บอนนาญี่ปุ่น แล้วก็จะมีพิงนี่ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นนะคะ พิงค์แล้วนี้ก็น่าจะเป็น White Princess อีพิ อันนี้ก็ลืมชื่อนะคะพาราโซ แล้วก็กล้วยแดงอินโด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล้วยด่างที่เพื่อนให้มานะคะ ใบไหม้นะคะ ก็เลยย้ายย้าย รู้สึกว่าตรงนู้นมันรู้สึกว่าลมมันไม่ค่อยเข้า ใบก็เลยไม่ไหม้เราก็จะย้ายพื้นที่ตอนนี้แทงหน่อมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองย้ายซิว่า ถ้าย้ายมาแล้วถ้าย้ายแล้วต้นไม้เราจะฟื้นตัวใบจะสวยไหม เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามดูนะคะ ว่าเราย้ายแล้วต้นไม้เราจะสวยหรือเปล่า ตอนนี้เรามามันจะเริ่มไม่ไหม้นะคะ เป็นไม้ด่างเอาไว้ในประตูนี้ ในตู้นี้